เนื่องในโอกาสปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบหกรอบ กระทรวงการต่างประเทศได้ขอพระราชทานผ้าพระกฐินมาทอดถวายณวัดกวางจี้ กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
เป็นโอกาสพิเศษเพราะเป็นการส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลอง เนื่องใน งานพระราชพิธีเฉลิม พระเกียรติพระชนมพรรษา หกรอบของพระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันนี้เนี่ยก็จึงมีความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ
วัดกวางจี้นี่จริงๆเป็นวัดที่เก่าแก่โบราณนะครับแล้วก็เป็นที่ตั้งของพุทธสมาคมด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นวัดที่ มีความสำคัญในแง่ของพุทธศาสนานะครับจริงๆสถานทูตไทยเราเนี่ยก็ได้มีความร่วมมือกับวัดกวางจี้เนี่ยเป็นระยะนะครับก็ถือว่ามีความใกล้ชิดครับเป็นวัดหนึ่งที่ สถานทูตไทยเรามีความร่วมมือที่ใกล้ชิดอยู่ครับ
การเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานไปทอดถวายณวัดกวางจี้ กรุงปักกิ่งในครั้งนี้ สามารถรวบรวมเงินบริจาค ซึ่งประกอบไปด้วย เงินบำรุงพระอาราม พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลจากกระทรวงการต่างประเทศ และเงินบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาชาวไทยและชาวจีน รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบ หยวน หรือนับเป็นประมาณ หกแสนหกหมื่นสองพันสองร้อย บาท และกฐินพระราชทานในปีนี้ ถือเป็นการจัดพิธีณสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งแรก หลังจากการระบาดใหญ่ โดยนอกจากที่จีนแล้ว ยังได้ทอดถวายณวัดพุทธในอีกแปดประเทศอื่นๆด้วยกัน ได้แก่ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมียนมา อินเดีย กัมพูชา เวียดนาม ศรีลังกา มาเลเซีย และอินโดนีเซีย โครงการเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานไปทอดถวายณวัดพุทธศาสนาในต่างประเทศ ได้มีการริเริ่มมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ชรินยา ลิมประภูวิวัฒนา รายงาน
各位高僧看镜头。